ตอนนี้นะฮะเราเดินทางกลับมาที่เมือง Lerwick เรียบร้อยแล้วนะครับนะแล้วก็ผมขึ้นมาอยู่บนจุด ที่ เกือบจะสูงสุดนะของตัวเมืองนะก็คือป้อม ชาร์ลอตนะครับนะสำหรับป้อมปราการแห่งนี้ สมัยก่อนก็เป็นที่ใช้ปกป้องเมืองแหละครับนะฮะอย่างที่ท่านเห็นนะก็จะมีเนี่ยฮะปืนใหญ่นะอยู่ด้านหลังผมเห็นไหมฮะนะครับแล้วก็ในตัวเมืองนะครับ จุดที่สูงสุดนะจะสูงกว่านี้ไม่ได้แล้วนะฮะก็คือนี่ครับนะก็คือตัวโบสถ์ประจำเมืองนะครับ ที่ทุกท่านเห็นนะฮะ เห็นไหมฮะ นะครับโบสถ์แห่งนี้ก็จะอยู่กลางเมืองเลยนะครับนะ นะเป็นเรื่องปกตินะครับนะของเมืองที่มีวัฒนธรรมนะของคริสเตียนนะก็จะต้องมีโบสถ์ที่อยู่กลางเมืองแบบนี้นะครับนะแล้วก็สำหรับในเมือง Lerwick นะฮะเป็นเมืองที่สวยและก็น่ารักมากๆนะครับเป็นเมืองเอกของหมู่เกาะ เชตแลนด์นะครับหมู่เกาะเชตแลนด์มีประมาณเกือบร้อยเกาะนะครับนะมีผู้คนอยู่อาศัยที่นี่ก็ประมาณ สองหมื่น กว่าคนนะโดยเฉพาะในเมือง Lerwick เนี่ยนะครับนะเป็นเมืองที่สวยมากๆนะครับน่ารักมากๆนะมีท่าเรือนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือเรือ Expedition นะหรือว่าเรือท่องเที่ยวนะครับนะสามารถจะเข้ามาถึงชายฝั่งได้เลยนะครับนะไม่ต้องไปนั่งเรือลำเล็กเข้ามานะครับแล้วก็ เดินจากตรงจุดที่เรือจอดเนี่ย เข้าไปในเมืองแค่นิดเดียวเท่านั้นเองนะฮะ นะเรียกได้ว่าใกล้แค่เอื้อมนะครับนะเดี๋ยวทุกท่านจะได้เห็นนะด้านหน้าของผมเนี่ยนะครับ ก็คือเรือลำนี้นะครับนะเป็น Expedition Cruise นะครับ นะเรือที่ชื่อว่า Ocean Albatross นะครับ นะ Ocean Albatross นะฮะลำนี้นะครับนะ นะเป็นเรือสำรวจนะครับนะที่ล่อง สามร้อยหกสิบห้า วันไม่มีวันหยุดนะครับนะเพราะว่าเรือหยุดเขาไม่ได้เงินนะครับฉะนั้นเขาก็ต้องล่องทุกวันนะครับแต่ว่า routing ของเขาก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับนะจากใต้ไปเหนือจากเหนือไปขั้วโลกใต้อะไรอย่างเงี้ยนะครับนะสำหรับในเส้นทางที่ผมมาเนี่ยนะผมล่องเรือจากอาบดีนมานะครับนะที่เกาะออกนีแล้วก็มาที่เชตแลนด์นะครับพรุ่งนี้ผมจะไปที่แฟโรนะแล้วก็จะไปจบที่ไอซ์แลนด์นะครับจากนั้นเรือลำนี้เขาจะไปต่อที่สวาบาร์ดนะครับแล้วก็กรีนแลนด์อะไรแบบนี้นะฮะก็จะวน loop อยู่นะครับ ทุกท่านสามารถจะเช็คในเว็บไซต์ได้นะฮะของเรือเองโดยตรงนะฮะหรือว่า บริษัทเอเจนซี่นะครับนะบริษัทท่องเที่ยวที่เขา จองล่วงหน้ากันข้ามปีนะครับอย่างผมเนี่ยจองกรีนแลนด์ไว้ข้ามปีเลยนะครับนะเพื่อจะเอาไว้บริการลูกค้านะครับนะที่ต้องการเดินทางท่องเที่ยว ไปในจุดที่ไปได้ยากนะครับเพราะว่ากรีนแลนด์นะหรือว่าโซวาบาร์ดเนี่ย ไม่มีถนนที่เชื่อมต่อเมืองต่อเมือง ฉะนั้นจะต้องใช้เฮลิคอปเตอร์นะครับหรือไม่ก็เรือในการเดินทางนะแล้วในการเดินทางโดยเรือนะเรือที่ดีที่สุดนะครับก็คือต้องมีความสะดวกสบายนะเพราะว่ามันใช้การเดินทางหลายวันนะครับหลายสัปดาห์นะกว่าจะถึงจุดหมายอะไรแบบนี้นะครับนะฉะนั้นเนี่ยนะครับเรือ Albatros เนี่ยนะเป็นเรือ Expedition ที่ดีมากๆนะครับหรูหรามากๆ แล้วที่สำคัญคือการบริการ ของพนักงานในเรือเนี่ย เหมือนเป็นญาติสนิทมิตรสหายเลยนะครับดูแลดีมากๆเลยนะตั้งแต่เราก้าวเท้าเข้าไปนะครับเขาก็จะบริการทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มอาหารหรืออะไรต่างๆแบบนี้นะครับแล้วก็มีอาหารหลากหลายมากนะครับทั้งแบบเอเชียนะครับทั้งแบบยุโรปอเมริกันนะแล้วก็มีกิจกรรมต่างๆนะให้ความรู้นะครับนะต้องต้องเน้นย้ำนะฮะว่าเป็นเรือที่ให้ความรู้ด้วยนะครับไม่ใช่เรือสำราญใหญ่แบบพวก Royal Caribbean หรือว่า Princess มันคนละแบบกันนะครับคนละแบบเลยจริงๆ อยากให้ทุกท่านลองสัมผัสดูนะฮะในการเดินทางกับเรือ Expedition Cruise นะสักครั้งหนึ่งในชีวิต และทุกท่านจะรู้ถึงความแตกต่างนะครับนะของเรือ Expedition แบบนี้กับเรือเดินสมุทรหรือว่าเรือเรือสำราญลำใหญ่ๆนะครับมีความแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะฮะจริงๆนะครับเพราะว่าผมลองมาหลายยี่ห้อหลายลำแล้วนะครับถามว่าแบบไหนดีกว่ากันมันไม่เหมือนกันครับมันให้ความรู้สึกที่แตกต่างกันจริงๆ ทุกท่านต้องมาลองดูสักครั้งนะฮะกับเรือ Expedition Cruise นะครับนะของ Albatros นะฮะลองเลือกเส้นทางในฝันของท่านดูนะครับแล้วก็ลองติดต่อเอเจนซี่ใกล้บ้านท่านนะว่าอยากจะลงเรือ Albatros สักครั้งนะครับนะทุกท่าน ผมมั่นใจเลยว่าทุกท่านต้องประทับใจอย่างแน่นอนนะครับ